เรียกว่าออกมาให้เลขเด็ดกันแบบทีๆเลยสำหรับคุณแม่ขาสวยและเจ้าแม่ใบ้หวยอย่างอ๋อม สกาวใจ เพราะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะออกมาโชว์เลขลอตเตอรี่ที่เพิ่งจะซื้อในงวดหนึ่งตุลาคม และทำเอาแฟนๆแห่ซูมกันไปแล้ว ล่าสุดสาวอ๋อม สกาวใจก็ได้โพสต์ออกมาโชว์ผลงานศิลปะของลูกชาย หรือที่แม่อ๋อมเรียกว่าเจ้าพ่อจอมทัพเพราะลูกชายให้โชคแม่อยู่บ่อยๆ และงวดนี้พิเศษมากเพราะน้องจอมทัพลงมือวาดรูปให้ถึงสองใบ แถมยังเห็นเลขชัดๆด้วย โดยแม่อ๋อมได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่ามาแล้ว ครั้งนี้ผลงานศิลปะจอมทัพมีสองรูปครับ วาดเสร็จรูปแรกบอกแม่อ๋อมว่าจะวาดอีกรูปครับอ่ะเลื่อนดูกันได้เลยนะทำเอาคอหวยตาลุกวาวตีเลขเด็ดกันใหญ่ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ช่วยกันดูตัวเลข แล้วก็มีหลายคนที่แอบโฟกัสไปที่ตัวเลขบนเสื้อของน้องจอมทัพอีกด้วย เช่น สามหกสามสาม เห็น หก ชัดมาก สะดุดเสื้อน้อง แปดสี่สี่เจ็ดขีดสามสาม เสื้อน้องหรือเปล่าคะ สี่สามห้า ไปเลยค่ะ เลขสวยมากครับ เจ้าพ่อจอมทัพเยอะมากหลายจุดเลยค่ะ วิ่ง สาม ตัวเดียวบนล่างจ้า สี่สองสาม สี่เจ็ด จัดไปค่ะ สามห้าหกแปด ปังๆนะคะ สามสองสี่ เลขที่บ้านขอให้มาค่ะ